เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการทำพาดหัว จริงๆมันก็ทำแบบอย่างนี้ก็ได้นะ ที่นุ่นจะบอกนะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบมีแถบด้วย มีแถบด้วยนะคะ กับแอป ibisPaint อย่างแรกทุกคนต้องไปหาแอป ibisPaint มาก่อนเนาะ เข้ามาตอนแรกนะคะ เราเข้ามาที่บวก มาบวกก่อนว่าเพิ่ม คือเราอยากจะเพิ่มว่าเราจะใช้เป็น Canvas แนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ แนวตั้งหรือว่าแนวนอนเราก็เลือกได้ ของนุ่นจะใช้เป็นแบบแนวตั้งแล้วกันเนาะ โอเค ก็กดเข้าไป กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราอ่ะอยากได้แบบให้พื้นหลังมันอ่ะเป็นโปร่งใส เป็นโปร่งใสเนี่ยทำยังไง โปร่งใสก็คือเราต้องเข้ามาเลือกตรงนี้ที่มันเป็นแบบ เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปตรงเนี่ย มันจะเป็นสี ตารางหมากรุก เราก็เลือกจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำก็ได้ เลือกเลยนะคะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนพื้นหลังของเราเนี่ยให้มันเป็น แบบ ตารางก็คือโปร่งใสนั่นเอง โอเค แล้วทีนี้เราก็มากดตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น โอ้ นี่พู่กัน กดพู่กันมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรหลายอย่างของเราจะเลือกเป็นอักษร อักขระเนาะ ตัว ที นี้ ตัว ที กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไปกดตรง หน้าจอนะคะ แล้วเขาให้เพิ่มข้อความ สมมติว่าเราอยากทำหัวข้อว่า ทำงานสามปี มีเงินใช้ตลอดชาติ <laughs> ทำงาน สาม เว้นหน่อย สามปี แล้วทีนี้เราก็อยากจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนขอบใช่ไหม เนี่ยมันจะมีให้เราเปลี่ยนขอบด้วย แล้วก็เปลี่ยนสีของตัวอักษรด้วยนะ อ่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆ สมมุติถ้าเราจะเปลี่ยนสีตัวอักษร เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลย นี่ เห็นไหม แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนขอบเป็นสีดำ แต่จริงๆ ถ้า ถ้าคนที่ทำแรกๆ แล้วยังรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้ว่าจะไปสีอะไรนะคะ นุ่นว่าสีขาวดำก็คือง่ายสุดแล้ว ทีนี้พอเราเปลี่ยนขอบปุ๊บเรามาเลือกขนาดขอบด้วยข้างล่าง ความหนาของเส้นนะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะใหญ่ขึ้น อ่า นุ่นขอเลือกเป็นแบบข้างใน สีดำแล้วกันเนาะ เพราะมันง่ายดี อ่า หรือว่า เออ ข้างนอกก็สีนี้แล้วกัน จริงๆ สีแบบแจ๋นๆ ก็ทำให้สะดุดตาได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราไม่ได้ปรับขนาดขอบ <laughs> โอเค อ่ะ ปรับเบาๆ กรุบๆ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนพื้นหลังเห็นไหม อันนี้เป็นพื้นหลังสีขาวใช่ปะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นโปร่งใส โปร่งแสงสิ ไม่ใช่โปร่งใส อันเนี้ย เราก็ จะมาเลือกตรงพื้นหลังนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนสี นี่เห็นไหม พอเราเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยนะ โอเค สมมติเราเอาสีชมพูอ่อนๆ ชมพูอ่อนๆ ก็คือสีไม่ได้เข้ากันเลย <laughs> อ่ะ แล้วก็กดตกลงปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเราเนาะ ทีนี้มันปรับ ปรับขนาดตรงนี้ ปรับขนาดตรงนี้นะ อ่ะ ขนาดใหญ่เล็ก จริงๆเราก็เอาใหญ่ก็ได้นะ ใหญ่นิดนึง คนจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเราจะมีอีกข้อความหนึ่งด้วยใช่ไหม ก็คือมีเงินใช้ตลอดชาติ <laughs> มีเงินใช้ตลอดชาติ ไปตรงอักขระที่เดิมตัวที แล้วกดเข้าไป ตึ้ง อ้าว ไม่ขึ้น แล้วก็บอกว่ามีเงินใช้ตลอดชาติ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เลือกอะไรอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนสีนี้อยู่แล้วเนาะ คือมันจะเป็นสีเดิม แต่เราเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี สีขาวแล้วกัน สีขาว แล้วก็เป็นข้างในจะเป็นสีดำแล้วกันเนาะ หรือเป็นสีชมพู เนี่ย อ่า ทีนี้มันจะแบบมีอะไรขึ้นมา พอเราเสร็จแล้วนะ พอเราทำนี้เสร็จแล้วใช่ปะ เราจัดทรงให้เรียบร้อย แล้วก็คือเหมือนว่าอันเนี้ยเป็นไลฟ์ของเราเลย ไลฟ์ของเราแล้วตัวอักษรก็จะอยู่ตรงนี้ อืม เราก็กดอันนี้นะ กดอันนี้ แล้วก็กดบันทึก พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใส แอปนี้นะเป็นแอปที่ฟรีด้วยตอนนี้ก็คือสามารถโหลดใช้ได้เลยแต่มีโฆษณานิดหน่อย เข้าไป พอเราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปนะจะเป็นแอปอีกแอปหนึ่ง แอปอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Prism Live Prism Live ที่นุ่นใช้ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แบบนี้นะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ดำๆขาวๆแบบนี้ กดเข้าไป เมื่อกี้เราได้ทำอันนั้นเสร็จแล้วทีนี้เราเอามาใส่ในไลฟ์ มันง่ายมากแอปเนี้ย โทรศัพท์มีความแบบ <laughs> มีความสกปรกนิดหน่อย อ่า พอเราเข้ามาในแอป Prism Live แล้วเราก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย เราก็เนี่ยเข้าไปเห็นไหมว่าข้างล่างมันจะมีคำว่า Live อยู่ตรงนี้ อันนี้มีวิดีโอกับ photo เราก็กด Live เนี่ยแหละถูกแล้ว เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมือไปทางนี้ ตึ๊บ อ่า เขาก็จะมีให้เราเลือกสื่อใช่ไหม ถ้าอย่างใครที่เห็นของนุ่นตรงนี้นะ เนี่ย ที่นุ่นเขียนว่าสอนทำพาดหัว อันเนี้ยนุ่นใช้ในแอปเลย มันก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวนุ่นจะสอนแบบอันนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะเอาอันนั้นเข้ามาใส่ให้ดู ถ้าเราจะใช้ในแอปเลยเนี่ย นุ่นไปเลือกที่ Title มันมีหลายอัน แต่บางอันมันจะเหมือนว่า มันจะชอบหดอะ <laughs> มันจะชอบหด เนี่ย คือมันจะชอบเด้งดึง เด้งดึงตลอดเวลา อย่างเงี้ย แล้วนุ่นคิดว่ามันทำให้คนดูปวดหัว ก็เลย นุ่นก็เลยเลือกอันนี้ มันจะเป็น simple title ก็คืออันแรกเลย แบบคาไว้อย่างนั้น ไม่มีการแบบ action ไม่มี effect motion อะไรทั้งนั้น อย่างเงี้ย นุ่นก็สามารถที่จะพิมพ์ตรงนี้ได้ ห้าห้าห้า อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ สมมติ แล้วเราก็แก้ไขตรงนี้ได้เหมือนกัน เห็นไหม มีขอบให้ มีขอบให้ อันนี้เราต้องไปกดขอบตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มขอบ นี่คือเพิ่มสุดแล้วขอบได้แค่นี้ อ่า ก็ยังดีที่เขามีขอบให้เราเนาะ เปลี่ยนตัวอักษรได้ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนสีข้างใน แต่ประเด็นก็คือเห็นไหม มันไม่มีพาดหัวแบบยาวๆให้เรา มันไม่มีพาดหัวแบบยาวๆให้เรา ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นที่เราเพิ่งทำมา คือเราไปเลือกที่สื่อ แล้วก็วิดีโอและรูปภาพ ทีนี้เราเข้าไปกดเลือกที่เราทำเมื่อกี้ อ่ะ เนี่ย แล้วเวลาที่เราไลฟ์สดใช่ปะ เนี่ยเราก็จะมีแบบหัวข้อแบบเนี้ย แบบพาดหัวที่มันใหญ่ๆ ที่มันใหญ่ๆ แบบนี้เลย อย่างนี้ แล้วเราก็ไปเลือกกดพร้อมใช่ไหม อ่ะ อันนี้นุ่นก็เขาเรียกว่า แบบนี้ อ่ะ สมมุติว่านุ่นไลฟ์อยู่แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะมีพาดหัวข้างล่างด้วย เราก็มาแก้ตรงนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ตรงชื่อพาดหัวตรงนี้ด้วยนะคะ ชื่อพาดหัวตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นที่แจ้งคนอื่นว่าเราคุยเรื่องอะไร เราไลฟ์สดเรื่องอะไรในวันนี้ อย่างเช่นเราไปแก้เนาะว่าสร้างเงินล้านในชาตินี้ <laughs> เสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้เราก็มาเลือกนะว่าเราอ่ะจะไลฟ์ในไหน อันนี้นุ่นไลฟ์ในนุ่นขายของออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหม คือตอนเนี้ยไลฟ์อยู่ แล้วก็มาปรับความละเอียดของรูปภาพได้ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องหน้ามันน่าจะประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ยแหละ อืม หรือว่าพันแปดสิบก็ได้แต่พันแปดสิบจะไม่มีเอฟเฟกต์ไง เออ คือถ้าเราไลฟ์กล้องหน้าพันแปดสิบจะไม่มีเอฟเฟกต์หน้าก็คือไม่ได้ทำให้หน้าสวย แต่แอปเนี้ยทำให้หน้าสวยขึ้นจริงๆ <laughs> มันสามารถปรับได้ตรงนี้เลย ปรับความแบบหน้าเรียว อ่าดูนะ <laughs> ดูนะ เดี๋ยวจะโชว์นะคะ เห็นไหมอ่ะ อ่ะ อย่างนี้เนาะ เห็นไหม อ่ะ อันเนี้ยหน้าคือจะเล็กลง หรือใครที่มั่นหน้าอยู่แล้วก็กด off ไปได้นะ off ไปได้เลย หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีฟิลเตอร์นะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ สีฟิลเตอร์ มันก็จะทำให้ไลฟ์เรามันไม่น่าเบื่อ มันจะมีหลายหลายฟิลเตอร์เพิ่มขึ้นมาเนาะ หรือใครที่แบบมาแนว cute ๆ เดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้แล้วนะ เขามีฟิลเตอร์เหมือนแบบ IG ซึ่งมันก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่า IG เท่าไหร่ นี่มีฟิลเตอร์หน้าให้เราด้วย หรือจะเป็นกรอบซากุระ อ่ะซากุระก็มาเห็นไหม ซากุระก็มา แต่ถ้าเป็นสายโค้ชครูอาจจะแบบไม่ซากุระไง มันอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อันนี้อาจจะเป็นสายแบบแม่ค้าออนไลน์อะไรเงี้ย ก็น่ารักน่ารักดี นี่มีดอกมงดอกไม้ คือแอปนี้เป็นแอปไลฟ์สดที่มันน่ารักมาก มีอะไรให้เล่นเยอะนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เสร็จแล้วเนาะ เราก็ไปกดตรง go live เลยนะคะ go live แค่นั้นแหละ มันก็จะไปไลฟ์อยู่ที่หน้า Facebook ของเราแล้ว แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งนิดนึงเนาะของแอปเนี่ยก็คือบางทีมันไม่มีคอมเมนต์ให้ มันจะคอมเมนต์ขึ้นช้า ถ้าเราแบบเหมือนอ่านคอมเมนต์จากหน้าจอ เราก็จะไม่เห็นคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ แต่ว่าข้อดีก็คือมันสามารถทำแบบเอฟเฟกต์ได้หลายอย่าง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะโชว์ของอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอารูปขึ้นมาโชว์ หรือจะโชว์เป็นวิดีโอก็ได้ เนี่ย อย่างนุ่นก็จะมีอย่างเลขบัญชีอย่างนี้ใช่ไหมแม่ค้าออนไลน์ ก็โชว์ขึ้นมาได้เลย เราแค่ไปทำไอ้รูปไอ้กราฟิกนี้ก่อนเนาะ แล้วก็โชว์ได้แล้ว ง่ายมากๆเลยนะคะ